ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็ มาลงแนวทาง สูตรคำนวณของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็เป็นสูตร หลักสิบล่าง ห้า ตัวเลขประจำงวดวันที่ สิบหก ทับหกทับหกแปด ลงครั้งที่ ห้า นะครับ ใน YouTube ช่อง we พารวย สำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็ เป็นที่ เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เข้ามานานก็หลุดไปนะครับสำหรับสูตร หลักสิบล่างนะครับ ก็มาลุ้นครั้งที่ ห้า ว่าจะกลับมา เข้าหรือไม่นะครับ สำหรับช่อง YouTube we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้อง ตามกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทาง และความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะจ๊ะ สำหรับสูตร ทุกสูตรก็ทยอยลงไปให้ได้รับชมแล้วนะครับ ชื่นชอบสูตรไหนก็นำไปใช้สูตรนั้น ถ้าไม่ชื่นชอบก็ มองผ่านนะครับ ก็นำแนวทางในหลายๆสูตรมาให้ได้เลือกรับชมนะครับ ทางช่อง we พารวยของเรานะครับ หรือท่านผู้ชมจะไป ติดตามรับชม ช่อง YouTube วันพารวยก็ได้นะครับ ก็ลงแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ ซึ่งก็จะออกทุก จันทร์พุธศุกร์นะครับ ก็ไปรับชมได้ที่ช่อง YouTube วันพารวยนะครับ ซึ่งผมก็ได้คำนวณตัวเลขให้ ได้รับชมนะครับ ทางช่องนั้น ส่วนช่อง we พารวยตรงนี้ก็ คำนวณสลากกินแบ่ง รัฐบาลนะครับ ก็เป็นสูตรต่างๆ โดยส่วนมากก็จะใช้รางวัลที่หนึ่งและสองตัวล่างนะครับ ในการนำตัวเลขมาคิดคำนวณ เพื่อหางวด ต่อไปนะครับ สำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็รวบรวม นำมาให้ดูนะครับ ซึ่งวันที่ สิบหกทับสามทับหกแปด ออก เจ็ดห้าเจ็ดห้าหกสามสามสอง หนึ่งทับสี่ทับหกแปด ออก หกหกเก้าหกแปดเจ็ดสามหก สิบหกทับสี่ทับหกแปด ออก สองหกหกสองสองเจ็ดแปดห้า สองทับห้าทับหกแปด ออก สองหนึ่งสามสามแปดแปดศูนย์หก สิบหกทับห้าทับหกแปด ออก สองห้าหนึ่งสามศูนย์เก้าแปดเจ็ด และในงวดล่าสุดวันที่หนึ่งทับหกทับหกแปด ออก ห้าห้าเก้าสามห้าสองสองศูนย์ และในวันที่ สิบหกทับหกทับหกแปด ก็ รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะออกอะไรนะครับ ซึ่งก็ ได้คิดคำนวณตัวเลขในสูตรต่างๆให้ได้เลือกรับชมแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับก็จะให้ดูทิศทางตัวเลขในสูตรนี้นะครับว่าเข้ามากี่ครั้งแล้วก็หลุดไปกี่ครั้งนะครับ ก็มาเริ่มที่เจ็ดห้า เจ็ดห้า หกสาม สามสอง นะครับก็ใช้หลักหมื่นสองครั้งบวกกันนะครับแล้วก็บวกสิบล่างหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นห้าบวกห้าบวกสามเท่ากับสิบสามนะครับลงท้ายสามเลขสาม จากนั้นสามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้านะครับ คือท่านผู้ชมจะไล่เป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับถ้าเจ็ดตัวเลขนี้หลุดยากนะครับ แต่ก็ทำให้เหลือห้าตัวเลขนะครับ ถ้าไล่ไปเจ็ดตัวเลขยังไงก็เข้านะครับส่วนนี้ เพราะว่าโอกาสมาเยอะนะครับอันนี้ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็เข้าตำแหน่งแรกนะครับก็เข้าเลขสามนะครับ ก็เป็นหลักสิบล่างห้าตัวเลขนะครับก็มาแล้วนะครับเลขสาม ถ้าปักห้าเลขก็ยังดีนะครับถ้าเจ็ดเลขนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตามที่ดู สถิติถ้านับขึ้นอย่างเดียวนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปดตัวเลขเก้าตัวเลขสิบตัวเลขยังไงก็ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ตรงนี้ก็ หกบวกหกบวกสามก็เท่ากับสิบห้านะครับก็ลงท้ายห้าเลขห้า จากนั้นห้าบวกหนึ่งเป็นแปด ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ด พูดข้ามไปเลยนะครับ จากห้าเป็นแปดเลย ก็ออกแปดห้านะครับก็เข้าสิบล่างนะครับก็สองตัวล่างก็มาครบห้าแปดแปดห้านะครับ ต่อไปก็ นำสองหกหก สองสองเจ็ดนำมาตั้งเหมือนเดิมก็ใช้หลักหมื่นบวกสองครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้ง ก็จะเป็นสอง หกหก สองสองเจ็ด แปดห้ามาตั้งก็หลักหมื่นสองครั้งก็คือเลขหกสองตัวเลข แล้วก็บวกสิบล่างก็คือเลขแปดก็เป็นหกบวกหกบวกแปดเท่ากับยี่สิบนะครับ ลงท้ายศูนย์ก็เลขศูนย์นะครับจากนั้นก็บวกเพิ่มเป็นหนึ่ง สอง สามแล้วก็บวก เพิ่มไปอีกสามก็เป็นหกนะครับ ก็เข้าไปที่เลขศูนย์นะครับ ก็ออกสองหนึ่งสาม สามแปดแปด ศูนย์หกก็มาเลขศูนย์ แล้วก็เข้าศูนย์หกหกศูนย์นะครับ ต่อไปก็ นำสองหนึ่งสาม สามแปดแปด ศูนย์หกนำมาตั้งนะครับก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งบวกศูนย์ เท่ากับสองนะครับจากนั้นก็สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามก็เป็นแปดนะครับ หลักสิบล่างห้าเลขทำได้สอง สาม สี่ ห้า แปดผลออกในงวดต่อมาออกสอง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า แปด เจ็ดก็มาเข้าหลักสิบล่างเลขแปดนะครับ ก็เข้าตำแหน่งที่ห้านะครับ ก็เข้าไปตรงนี้นะครับ ตามวงกลมสีแดงที่ทำเป็นสัญลักษณ์ครอบตัวเลขไว้ สำหรับวันนี้ก็มาบรรยายบรรตาบรรปู่บรรยาบรรณาบรรอาให้ท่านผู้ชมที่ ชี้เหล่ชี้หลายได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับโดย บรรยายโดยสุดหล่อคนนี้นะครับ เสียงก็หล่อคนก็หล่อนะครับ ก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมทุก วันที่หนึ่งและสิบหกของทุกงวดนะครับ ก็เป็นแนวทาง สูตรตัวเลขนะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้น ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็ รับชม งวดถัดไปก็นำสอง ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ เก้า แปด เจ็ดนำมาตั้ง ก็ใช้หลักหมื่นสองครั้ง บวกสิบล่างหนึ่งครั้งก็เป็นห้าบวกห้าบวกแปด เท่ากับสิบแปดจากนั้น ก็เอาแปดไปบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวก สามก็เป็นสี่นะครับ สิบล่างห้าตัวเลขทำได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับ ถ้าเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนี่ก็จะมานะครับ ซึ่งผลออกห้า ห้า เก้า สาม ห้า สอง สอง ศูนย์ ก็ในงวดนี้สิบล่างไม่มานะครับก็มา เลขสองนะครับซึ่งเลขสองไม่มีนะครับก็หลุดไปนะครับสิบล่าง ในงวดนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขที่นำมาให้ดูนะครับ ต่อไปก็นำห้า ห้า เก้า สาม ห้า สอง สอง ศูนย์ นำมาตั้งนะครับในงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับหลักสิบล่าง ก็ใช้ตำแหน่งเดิมครับหลักหมื่นบวกสองครั้งบวกสิบล่างหนึ่งครั้งก็เป็นห้าบวกห้าบวกสอง ก็เท่ากับสิบสองนะครับจากนั้นสองบวกหนึ่งก็เป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสามก็เป็นแปดนะครับ หรือท่านผู้ชมจะ เป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอย่างนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าจะออกมาไล่เรียงขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็โดดข้ามไปสามนะครับตัวสุดท้ายเลขคงที่บวกสามก็เป็นแปดนะครับ วันที่ สิบหกทับหกทับหกแปด ก็รอผลออกว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับสำหรับสูตร หลักสิบล่างของเรานะครับ ซึ่งทางช่อง we พารวยก็นำแนวทาง มาให้ได้เลือกรับชม นะครับ สำหรับวันนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิง สูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทาง ตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไร ดังนั้นก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง นะจ๊ะ สำหรับแนวทางของเราก็คิดคำนวณตัวเลขตามหลักสถิตินะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุด ซึ่งสูตรคำนวณทุกสูตรก็ อยู่ได้ประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วก็หลุดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย สวัสดีครับ